เออตอนนี้ใครก็ได้เอาทิชชู่มาหน่อยแล้วจะร้องไห้กันแล้ว4 คนเนี่ย สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมนะครับพระเอกรุ่งฟ้าบารมีนะครับผมหรือทุกคนเรียกกันว่าแดดดี้หรือว่าแถวบ้านเขาเรียกกันว่าน้องแนทสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ขอแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่า พระเอกกฤษดาบารมีครับหรือว่าป้าป๊าของมานุ่น เขินจัง
แนะนำแบบนี้อีกแล้ว นุ่นเนชนกนะคะ หรือใครเรียกติดปากว่า ดำดง ดำดง หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ มาม่าของปานุนะคะ
แล้วหนูเอาไงต่อ
หนูแล้วนะ สวัสดีค่ะหนูน้องออยตรีชดานะคะ ก่อนหน้านี้ทุกคนจะเรียกหนูว่าอะไรคะ ไออ้วน แต่ตอนนี้หนูเปลี่ยนแล้ว ต้องเรียกหนูว่าอะไรคะมัมมี่ค่ะ หนูเป็นมัมมี่ของ daddy นะคะ
ปรบมือหน่อยแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมกันในวันนี้นะครับไม่คิดว่าท่านจะมากันเยอะขนาดนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับวันนี้ปีนี้เป็นปีไหว้ครูปีที่ 11 ของพวกเราเนาะของทีมงานบ้านบารมีนะครับผมขอบคุณนะครับ งานจะใหญ่อย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้านะครับผู้นำทีมงานนะครับผมขอขอบคุณคนแรกนะครับผมที่ทำให้ผมมีวันนี้แล้วก็งานมันใหญ่ขนาดนี้เสียงปรบมือให้กับนุ่นเนชนกหน่อยครับผม แล้วปรบมือและขอเสียงกรี๊ดให้กับตัวเองหน่อยผู้ชมนี่แหละดันเรามาขนาดนี้ ขอบคุณนะครับผมเนี่ยคิดภาพนะน้องออย งานไหว้ครูเนี่ย ยังคนเยอะขนาดนี้
จ้ะ
แล้วถ้าเป็นงานแต่งเขาสองคนจะเยอะขนาดไหน
โอ้โห
จริงๆเนี่ยถ้านุ่นเนี่ยชนกใส่กระโปรงยาวนิดหนึ่งนี่ใช้งานแต่งเลยนะ
เถียงเขาหน่อย
ไม่เถียงด้วย
ทำไมอ่ะ
ไปเถียงเขาหน่อย
ใส่สั้นก็ได้
อะไรนะ แต่คนนี้ใช่เลย
อะไรนะ
ยัง
ฝั่งนี้ไม่ต้องใช่เลยเพราะฝั่งนี้ใช่มานานแล้ว หยอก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  อ๋อ ขอโทษด้วยนะครับเมื่อผมยอมรับตามตรงนะครับว่าผมขึ้นท่อนแรกก็ผิดเลยนะครับเพราะว่าผมตื่นเต้นนะครับผมนะฮะไม่มีอะไรมากนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องผิดก็ยังน่ารักอยู่ จ้า
อ๋อ
น่ารักเลย
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ
ครับก็เลย
FC นะครับจากทุกๆสถานที่นะครับที่ติดตามมานะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ FC ทางออนไลน์ด้วยนะครับที่อยู่ในกลุ่มปิดนะครับ 12,000 กว่าคนใช่ไหมครับก็ขอบคุณด้วยนะครับได้ชมวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นการแสดงลิเกแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแม่ๆที่มีน้ำใจนะครับนำอาหารนำของหวานนำเครื่องดื่มมาช่วยทีมงานบ้านบารมีนะครับก็ทำบุญด้วยกันนะครับ ในชาตินี้เราทำบุญด้วยกันชาติหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใช่ ขอบคุณนะคะ เออเดี๋ยวก่อนได้ไหมคะ
จ๋า
คนเยอะขนาดนี้ ใครใครเห็นพ่อหนู ช่วยจับมาส่งหนูทีนะคะยิ่งแต่ขาวๆอยู่ค่ะ พ่อหนูนะคะ
ประกาศเด็กหายนะครับเด็กชายสอนรักเพชรวิเชียร
คนเยอะค่ะพ่อไม่เจอเลยจ้ะ
แล้วก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็จำหน่ายบัตรเวลาเดิมนะครับตอนเที่ยงตรงนะครับผมทุกคนก็มาซื้อบัตรกันได้นะครับผมแต่คนนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อศักดิ์ชัยและคุณแม่พิสมัยสักครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เหนื่อยที่สุดส่งเสียงกรี๊ดดังๆนู่นอยู่ข้างหลังเลย ขอบคุณนะครับผมแล้วก็
โน่นอยู่โน่น
อยู่นู่นอยู่นู่นวันนี้นะครับที่เราเคยบอกเอาไว้ว่า
จ้ะ
ตีหนึ่งไหวไหมตีสองไหวไหมตีสามไหวไหมวันนี้งานบ้านผมเองผมขออนุญาตนะครับตีสามท่านผู้ชมไหวไหมครับ ถ้าไหวเราลุยกันเลยครับผม
ขอบคุณครับเดี๋ยวช่วงแรกนะครับพบกับพระเอกรุ่งฟ้านะครับก็ ฝากเวทีนี้ไว้ให้กับพี่รุ่งฟ้านะครับไปเดี๋ยวพบกับพวกเราในผลงานเพลงต่อไปนะครับ
ผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงผมเองนะครับร้องได้เรามาช่วยกันร้องไปด้วยกันนะครับ พระเอกคนซื้อคนที่ชื่อ รุ่งฟ้า อย่ารอเวลา ที่จะมา ชิดใกล้ ช่วยกันติดตามช่วยเป็นกำลังใจ รอรำเมื่อไร ท่านคงได้ นั่งชม ช่วยเชียร์ให้ดัง ดังสักครั้ง ได้ไหม อยาก เปลี่ยนใจ คิดห่างไกล จากผม ผ่านไปหลายปีให้เป็นที่ นิยม ฝากเสียงตามลมชมบ้านบารมี มีงานเมื่อไรหาผมไป แสดงฉากไฟ สีแสงผมแสดง เต็มที่ ช่วยกันเมตตา ช่วยการันตี ไม่ดังเล่นดี ก็มีให้ ดู ขอบคุณเป็นแฟนที่เหนียวแน่นคืนนี้ มองหน้าเวทีน้ำใจที่มีพรังพรู ที่พูดว่ารักก็เพราะผมอยากให้รู้ท่านที่มาดูคือผู้มี พระคุณ ท่อนต่อไปขอเสียงดังๆร้องได้เราช่วยกันร้องนะครับ ช่วยกันนะ เอ้า มีงานเมื่อไรหาผมไป แสดงฉากไฟ สีแสงผมแสดงเต็มที่ สุดยอด ขอบคุณเป็นแฟนที่เหนียวแน่นอย่างนี้ มองหน้าเวทีน้ำใจที่มีพรังพรู ที่พูดว่ารักก็เพราะผมอยากให้รู้ท่านที่มาดูคือผู้มี พระคุณ ที่พูดว่ารักก็เพราะผมอยากให้รู้ ท่านที่มาดู คือผู้มี พระคุณ ผมว่าจะไม่ร้องแล้ว เดี๋ยวผมอยู่ ก็ ขอบคุณนะครับเดี๋ยว พี่รู้กันนะครับผมเป็นคนที่รักเหมือนกันครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องร้องลูก ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง จำไม่รู้ไม่ต้องร้อง ความดีเนี่ยมันจะชนะทุกอย่างลูก
ครับแม่ผมพูดไปแล้วครับ <laughs> ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวร้องไห้แล้วก็ร้องเพลงต่อไม่ได้ละ ผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่ผมชอบนะครับแล้วก็ อาจารย์ครับยังครับ <laughs> ผลงานเพลงนี้ครับเป็นผลงานเพลงที่ผมชอบนะครับผมแล้วก็ผมอยากจะร้องให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับวันนี้ตั้งใจร้องครับถ้าร้องได้เรามาช่วยกันร้องนะครับผลงานเพลงนี้ครับภาพถ่ายครับรับฟังครับ ฉันไม่รู้จะเริ่มที่ไหนดี ฉันไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ดีให้มันลบภาพเธอคนดี ไป จากใจ จะกินจะเดินจะนอนก็ไม่หาย ฉันไม่รู้จะออกไปที่ไหน ให้มันร้องเรื่องราวร้ายๆจากใจ สักที มองไปเห็น ภาพถ่ายฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉันมันมีแต่จะร้องไห้ มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อ ใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ไหล จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป ไม่นานแค่ไหนก็ไม่ลืมสักทีจะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ช่วยให้หายไป จากที่ตรงนี้ ขอมือสวยๆทุกคนหน่อยได้ไหมจ้าเธอจ๋า โยกเลย มองไปเห็น ภาพถ่ายฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉันมัน มีแต่จะร้องไห้ มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ ไหล จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ ก็ไม่ลืมสักทีจะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ช่วยให้หายไป จากที่ตรงนี้ ขอบคุณครับ สนุกกันต่อยาวๆไปเลยครับอย่าไปออม energy มาก มาสนุกกับรุ่งฟ้าบารมีครับพี่น้องท่านผู้ชม ลมพัดใบเซโชยเฮโยกมาโยกไป ลมพัดใบเซโชเลเฮโยกมาโยกไปไหว้ครูบ้านบารมีไหว้ครูบ้านบารมี คนโสดในค่ำคืนนี้ เอ้า ขอเสียงดังๆหน่อย ลมพัดใบเซโชเลเฮโยกมาโยกไป ลมพัดใบเซโชเลเฮโยกมาโยกไปไหว้ครูบ้านบารมีไหว้ครูบ้านบารมี คิมิโนโตะในค่ำคืนนี้เอ้าขอเสียงดังๆหน่อย ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำให้ใจหวั่นไหวไม่รู้ทำไมเพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้นก็ขอแค่เพียงได้มองฝันถึงเธอทุกวันทุกวันได้หรือเปล่า ก็เพราะว่าเธอมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันจึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ขอร้องให้เธอช่วยหยุด ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ขอร้องให้เธอช่วยหยุด ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที่อ้าว ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยตั้งแต่ใครมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว วันนี้ได้มีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปน่ารักให้หวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธ อนะมันคิมิโนโตะสวยตัวตั้งแต่ใครมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอไป
มันน่ารักซะไม่มีพระเอกรุ่งฟ้า
เอา บารมีโชว์ ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยมาตั้งแต่ใครมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยแต่ตั้งแต่ใครมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปหวั่นไหวให้หวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยมาตั้งแต่ใครมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอ บารมีโชว์ ครับ โอเค ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะชอบแล้วก็สนุกไปกับเพลงนี้นะครับผม นะครับก็เดี๋ยว part ต่อไปนะครับจะเป็นน้องชายของผมเองนะครับ น้องนุกฤษดานะครับผมนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่ใส่เสื้อสีส้ม ใส่เสื้อสีม่วงนะครับผมก็คนที่รักกฤษดานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักนุ่นเนตรก็ต้องรักกฤษดาด้วยคนที่รักกฤษดาก็ต้องรักนุ่นเนตรด้วยรวมถึงตัวนุ่นเนตรก็รักกฤษดาด้วย ไม่ได้ออกมายืนทำหน้าอย่างเงี้ย ไม่มี เดี๋ยวพบกับน้องนุกกฤษดาต่อยาวๆไปเลยครับคืนนี้นุกกฤษดาบารมีครับ